คำว่า Stay humble ดูเหมือนว่าจะเป็นประโยคที่ฮิตฮิตณเวลานี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นประโยคที่ฮิตติดปากหลายคนมากๆ หนึ่งในนั้นคือแอนโทนี กอร์ดอนค่ะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยว วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของนิวคาสเซิลเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในศึกคาราบาวคัพแมตช์ที่สอง ซึ่งต้องบอกว่าแมตช์แรกนะคะ ทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยบุกไปเอาชนะได้ถึงถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมที่ สอง ประตูต่อศูนย์ ซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับอาร์เซนอล หลังจากที่พวกเขาสามารถเอาชนะเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แบบถล่มทลาย แฟนๆก็รู้สึกมีความมั่นใจว่าโอ้ยยังไงซะ ทางด้านของอาร์เซนอลของฉันเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาเอาชนะนิวคาสเซิลแล้วก็เข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพได้อย่างแน่นอนหลายๆคนเชื่อมั่นแบบนั้นนะคะ ซึ่งตัวเองเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นแบบนั้นว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดแบบนี้ แต่สุดท้ายค่ะก็คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาร์เซนอล ซึ่งต้องบอกว่าในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ สิบเก้า เลยนะคะ จากทางด้านของยาคอบมอร์ฟี่ เมอร์ฟี่ ยาคอบเมอร์ฟี่นะคะ ตั้งแต่นาทีที่ สิบเก้า ค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของแอนโทนี กอร์ดอนเนี่ยนะคะ ก็คือยิงประตูให้กับนิวคาสเซิลค่ะ ซึ่งเป็นประตูปิดกล่องนะคะ ในนาทีที่ ห้าสิบสอง ซึ่งตลอดระยะเวลาที่เหลือนะคะ ก็คือทำอะไรกันไม่ได้นะคะ แต่ถึงอย่างไรค่ะ มันก็เพียงพอนะคะ ที่จะทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ พวกเขาก็คือได้มีโอกาสเข้าไปชิงแล้ว แต่ตอนนั้นก็คือพ่ายต่อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ส่วนคู่ชิงของพวกเขาเนี่ยจะเป็นใครอันนี้ก็ต้องไปรอติดตามเพราะว่าคืนนี้ค่ะ หงส์แดงลิเวอร์พูลกับท็อตแนมฮอสเปอร์จะลงทำการแข่งขันกัน ซึ่งเกมแรกที่เกิดขึ้นที่บ้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะ หงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปแพ้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ซึ่งในแอนฟิลด์คืนนี้ค่ะลิเวอร์พูลต้องการชัยชนะอย่างน้อย สองศูนย์ เพื่อที่จะเข้ารอบต่อไป ซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศที่จะได้เข้าไปชิงกับนิวคาสเซิลนะคะ แต่ถ้าหากว่าเกมนี้จบลงด้วยผลการเสมอ ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จะเป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะ ที่จะได้เข้าไปชิงกับนิวคาสเซิลค่ะ หรือถ้าหากว่าจบ หนึ่งศูนย์ ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้ลิเวอร์พูลเข้าไปสู่รอบต่อไปนะคะ เพราะว่าจะต้องไปดวลกันอีกครั้ง อาจจะเป็นการต่อเวลาพิเศษรวมถึงไปการยิงจุดโทษนั่นเองค่ะ สิ่งที่แฟนๆสบายใจได้นะคะ ว่ากันว่าในศึกคาราบาวคัพรอบรองเนี่ยมี วี อาร์ ด้วยนะคะ อย่างเช่นผู้ตัดสินในเกมเมื่อคืนค่ะ ก็คือทางด้านของเอ่อไซมอนฮูเปอร์นะคะ ส่วนคืนนี้ก็รอดูค่ะว่าใครจะลงทำหน้าที่ตัดสินหรือหงส์แดงลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะทางด้านของท็อตแฮอตสเปอร์ได้ไหมเพราะว่าดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเองค่ะก็มีข่าวร้ายในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะคะก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งคาดว่าอาจจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบสลีย์หรือเปล่าหรืออาร์เนสล็อตจะมีการโยกผู้เล่นในตำแหน่งไหนมาหรือเปล่านะคะก็รอติดตามกันค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ทีนี้ค่ะต้องบอกว่าประเด็นที่ติ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือเรื่องของประโยคที่บอกว่า stay humble ซึ่งเป็นประโยคที่ฮิตมากๆนะคะ ในเกมนี้ค่ะต้องบอกว่าหลังจากจบเกมนี้นะคะทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนค่ะเขาก็มีการพูดเกี่ยวกับประโยคนี้ออกมาเหมือนกันนะคะเขาบอกว่า this important เนี่ยสำหรับพวกเขาก็คือ stay humble นะคะก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดณเวลานี้สำหรับพวกเขาก็คือการที่จะต้องเจียมเนื้อเจียมตัวหรือการถ่อมตัวนั่นเองนะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นประโยคที่ฮิตหลังจากที่มันจุดเริ่มแรกหลักก็คือจากทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ได้มีการพูด เหมือนพูดสวนกับทางด้านของมา ทางด้านของอาร์เตต้านะคะทีนี้ค่ะก็มาเป็นประโยคที่ฮิตล่าสุดหลังจากที่ทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยบุกไปเอาชนะเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึงถิ่นนะคะห้าประตูต่อหนึ่งแล้วก็มาเกิดขึ้นใน ในเกมนี้อีกนะคะซึ่งทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยประโยคเต็มนะคะเขาก็มีการพูดนะคะว่า it is important for us to stay humble นะคะก็คือสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเขาก็คือการที่จะต้องเจียมเนื้อเจียมตัวรู้สึกเจียมเนื้อเจียมตัวหรือจะต้องถ่อมตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าประโยคนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการพูดประชดประชันหรือเป็นการพูดจริงๆนะคะก็เป็นประโยคที่แอนโทนีกอร์ดอนเขาได้มีการพูดไว้นะคะแล้วก็นี่คือข่าวสารที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในคืนในวันนี้ค่ะส่วนพรุ่งนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวไหนหรือจะได้เจอกับติ๊กตอนที่ติ๊กมารายงานข่าวว่าโอ๊ยทางด้านของลิเวอร์พูลได้เข้าชิงหรือลิเวอร์พูลแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ตกรอบก่อนอชิงชนะเลิศอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะก็รอติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย